เอ้า ลืมอุปกรณ์ดริฟ แม่เอาใส่กองกับแนวอันดริฟแก้วแม่ไม่ให้ยิง ฮ่าฮ่า ไลฟ์ได้แล้ว วันนี้เราจะมาดริฟกาแฟที่สวนสนนะคะ ให้ดูบรรยากาศ ทำไมมืดข้างหน้าข้างล่าง
อันเดียวกันนี่แหละ
ฮะ บ่เปลี่ยนใส่กองเหรอ
บ่
มันจะเข้มเกินแล้วแม่ แม่เอาเข้มมากนะ
ต้องเอาเยอะบ่ต้องเอาเยอะ
เข้มแบบสุด
พอแล้ว
ๆ <laughs> หญิงบอกเฟซบุ๊ก ใครยังไงอะไรยังไง คุณอัชรา <laughs> เดี๋ยวนะแล้วทำไมมันไม่ ไอ้นี่หรอ มาเลยออยเดี๋ยวนะ อันนี้คือหน้าพี่มันคว่ำลงแล้วหรือยังทำไม เดี๋ยวนะ ให้ดู อากาศเย็นๆมาดริฟกาแฟหนาวจ้ะน้องเพชร15 องศาได้อยู่นะ พี่คว่ำแล้วทำไมเอ๊ะเวลามันไลฟ์แล้วข้อความมันไม่คว่ำพี่ด้วย อ๋อเหรอ มันบอกหมุนอุปกรณ์ตอนถ่ายทอดสดไม่ได้ เดี๋ยวรอใหม่